ท่านไหนที่ไม่ชอบดื่มชาหรือว่ากาแฟขอแนะนำเมนูนี้เลยครับ นมสดคาราเมลปั่น อืมสีสันสวยงามหอมคาราเมล smooth ละมุนน่ากินมากๆเลยครับ เมนูนี้เหมาะกับอากาศร้อนๆบ้านเรามากเลยครับ อันนี้คือเมนูนมสดคาราเมลปั่นนะครับ วันนี้จะเราจะมา top วิปปิ้งครีมแบบเน้นๆเลยนะครับ ทุกคนสีสันสวยงามหอม smooth ละมุนน่ากินมากๆเลยครับ อากาศร้อนๆแบบบ้านเรานี้ได้สักแก้วนี้ชื่นใจคลายร้อนเลยครับ เมนูนี้ท่านไหนที่ไม่ชอบดื่มชาหรือว่ากาแฟนะต้องเมนูนี้เลยนะครับ นมสดคาราเมลปั่นเดี๋ยวเราจะมา top วิปปิ้งครีมแบบเน้นๆเลยนะครับ หอม smooth ละมุนน่ากินมากๆเลยครับ เมนูนี้อากาศร้อนๆแบบบ้านเรานี้ได้สักแก้วนี้ชื่นใจคลายร้อนเลยนะครับ กดลงไปเลยนะครับวิปปิ้งครีมอืมแบบฉ่ำๆน่ากินมากๆเลยครับ smooth ละมุนมากๆหอมคาราเมลมากๆครับ เมนูนี้ อากาศบ้านเรานี้ได้สักแก้วนี้ชื่นใจคลายร้อนเลยนะครับ หลังจากนั้นเราก็มา top ด้วยท็อปปิ้งคาราเมลข้างบนนะครับราดลงไปให้ฉ่ำๆเลยนะครับ ทุกคน อืมสีสันสวยงามหอม น่ากินมากๆหอมคาราเมลมากๆครับ แบบละมุนมากๆเลยครับ ทุกคน อันนี้ก็เสร็จเรียบร้อยพร้อมเสิร์ฟแล้วนะครับ กับเมนู คาราเมลนมสดนะครับ หรือว่านมสดคาราเมลปั่นนะครับ สีสันสวยงามหอมน่ากินมากๆเลยครับ น่ากินไหมครับทุกคน ว้าว รับสักแก้วไหมครับ